เวนดี้ทำอะไร
ทำไข่เงาะ
ทำข้ามไข่นกไปไหน
เอาไปวะ ค่ะ
ไปขายที่วัดค่ะ
เอาไปขายที่วะค่ะ
เอาเงินไปไหน
เอาไปจับคายค่ะ
จะกลับไทยเมื่อไหร่
ปีหน้าค่ะ
อ๋อปีหน้าเหรอ
ใช่ค่ะ
จะกลับไปหาใครเหรอคะ
ครับยายพูดค่ะ
โอ้ยายพูนเหรอ
หายายปูนแล้ว
<laughs> ไปหายายพูนเหรอคะ
ใช่ค่ะ อู
อืม
้
เออใส่ไป
เป็นไผ่
เวนดี้เกิดที่ไหน
เกิดที่ชิแลนด์ค่ะ
นิว
นิวซีแลนด์
แลนด์
เหรอ
โตขึ้นมาแล้วค่ะ
โอ้โตขึ้นมาแล้วค่ะ
กี่ขวบแล้วค่ะ
นั่น
กี่ขวบแล้วคะ สี่ขวบ
สี่ขวบแล้วค่ะสี่ขวบแล้วค่ะ
เวนดี้กี่ขวบ
สี่ขวบแล้วค่ะ สี่ขวบแล้วค่ะ อู้เลย ล้ม
หาพูดพูดตามพ่อนะ กดติดตามให้แวนดี้ด้วยค่ะ
กดติดตามให้แวนดี้ด้วยค่ะ
แวนดี้มีช่อง YouTube แล้วนะคะ
วันนี้มีคนอยู่ครูกันนะคะ บุหลวงไงคะ
ไม่ไม่ก่อนนะคะ
มันหลงเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ มันหลงเลยค่ะ
ช่องแวนดี้ช่องอะไร
ข้าวไข่เงาะค่ะ
โอ้ช่องไหนเนาะช่องแวนดี้
แล้ว
นิวซีแลนด์ค่ะ
ข้าวแวนดี้ทีแล้วค่ะ
อ่า โอ้โหปั้นเก่งมากเลย
ก็เก่งค่ะ
ฮะ
ไว้ตรงไหนเหรอคะ
นี่ค่ะ
นี่เหรอคะ
โอ้โหปั้น้
อู
ปั้นเก่งมากเลย
เรียนค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เหรอ
แม่ไม่ทันหนูไหมคะ
ไม่ทันเลยค่ะ
ทำไมไม่ทันเหรอคะ เร็วเหรอคะ ไม่ทำเยอะเลย
โอ้โหเร็วมากเลยแม่ช้าแม่แก่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่แก่เลย แม่ตัวเล็กอยู่ ที่มัน
พ่อแก่ยัง
แก่แล้ว
หวาย <laughs>
พ่อก็แก่เหมือนกันกับแม่
เอาเหรอ อืม
บอกแกกว่า
พ่อแก่กว่า
เหรอ
มันก็ยังเด็กกว่าอีก
เหรอ
ก็ยังทำงานเก่ง มันก็ยังทำงานเอง
โอ้
ก็เล็กก็ทำงานอยู่
แล้วทำงานนี่ ใครจ้างเนี่ย
หนู
ฮะหนูหนูจ้างหรือพ่อจ้างหรือแม่จ้าง
พ่อ
พ่อพ่อจ้างเหรอใครเอาเงินให้หนู
ค่ะ หนูหนูไปแอบเอาเองเอ๊ะไม่ใหญ่
แอบเอาเอง
ฮะ หนูไปแอบเอาเองก็เป็นเหรอ
เอาขายเอาเองเลยขายเองเอาเอง
เหรอ
ให้เอเอาเองเนี่ย
เหรอ
ใครใครจ่ายให้เพิ่นปุ๊บเพิ่นเอาเลย
เหรอ
ให้เพิ่มคุบเพิ่นเกอ
อ๋อ
อ่า
กันอ่ะ
อ่าคือตังค์เพิ่นจะกระเป๋าปั๊บเลย
อืม
ไม่ให้อ่ะ
เหรอ
หัวไว้เลย แล้วแกค่อยๆมุมมุมนี้
อ่า
ก็ไปทีเดียว
เหรอ
หนูเพิ่งทำหนู เพิ่งทำให้เร็วสิ พ่อพ่อเอานิ้วโป้งออกมาทำไม
อ๋อพ่อจะกด stop ไง พอยังไม่ stop ไงไป
กอบเหรอ
ไปทำก่อน
พ่อเอา พ่อเอานิ้วโป้งออกมาทำไม
มันกดไม่ได้โทรศัพท์พ่อมันกดไม่ได้
พ่อจะกดกดมัน มันกดไม่ได้ไง
ก็ไม่ได้
ได้
เทิดหัว
อ้าว
เอาไปเกาได้ไงนะ
เกาได้
พอได้ไหม
ก็ได้
ทำมา
ก็หนูก็